Holy shit อ่าโอเคยังอยู่ใช่ไหม นี่ตุ๊กตาวานครับ มึงอย่านะ มาแล้วไกลซะด้วยชั้นหนังสือจะอยู่ด้านซ้ายมือไปบ้านต่อไปชั้นหนังสือ โอ้เดินโคตรไวเลย Holy fuck เอ้า Holy shit โอ้ กูต้องล่อมันเดินโอ้โหดูแม่งดิ ดูมันดิ โอ้โอเคแกอยู่นี่แหละ แกอยู่นี่แหละดีแล้วกูมีเวลานิดนึง กับการหันแล้วก็ โอ้ fuck